มีงบ 10,000 ถึง 40,000 บาท ซื้อคอมประกอบเครื่องใหม่จะได้สเปคแบบไหนบ้าง คลิปนี้มาดูกันครับ คอมคราฟทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมครับนะครับ คลิปนี้ไอ้บอลก็จะมาพูดถึงการจัดสเปคในช่วงปลายปี 2022 กันนะครับผมซึ่งในช่วงที่ไอ้บอลอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นช่วงที่มีงาน Commart ประจำปลายปีนี้เองนะผมเป็นงาน Commart Game On นะครับซึ่งจะจัดตั้งแต่วันที่ 24 จนถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับผมงานนี้ไอ้บอลไม่ได้ไปนะก็เลยจะมารวบรวมโปรต่างๆ ให้เพื่อนๆดูกันนะผมเป็นแนวทางนะครับถ้าเพื่อนๆแบบจะซื้อคอมประกอบในช่วงงบตั้งแต่ 10,000 20,000 30,000 40,000 เนี่ยจะได้สเปคแบบไหนกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันเลยครับ มาเริ่มที่เซตแรกกันก่อนเลยนะครับผมในช่วงราคา 10,000 บาทนะครับผมโดยตัวนี้เนี่ยราคาไม่ถึง 10,000 ด้วยซ้ำนะครับเป็นของร้าน Advice นะครับผมตัวเซต AMD A091 นะครับผมตัวนี้นะผมจะได้ CPU เป็น Ryzen 3 Pro นะครับผม 4350 นะแล้วก็ได้เมนบอร์ดเนี่ยเป็นตระกูล X ด้วยนะครับ X30M RAM 16 GB SSD 250 Power Supply 550 วัตต์ แล้วก็มีเคสเป็น Cooler Master ให้ด้วยนะผมหน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะผมดูจากในรูปได้นะบอกเลยว่าถ้าใครที่แบบอยากได้คอมมาทำงานพื้นฐานดูหนังฟังเพลงแบบท่องเว็บเบาๆเนี่ยตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเรื่องหนึ่งที่น่าซื้อมากๆนะครับที่พิเศษกว่านั้นนะผมถ้าซื้อภายในงานเนี่ยสามารถผ่อนได้สูงสุดถึง 36 เดือนด้วยนะครับผมบอกเลยว่าโอ้โหถ้าใครไปงานคอมมาเนี่ยคุ้มจริงๆนะครับถ้ามีบัตรเครดิตนะต่อมานะครับผมตัวที่2นะผมยังอยู่กับที่ร้าน Advice นะครับเป็นเซ็ต AMD A092 นะครับตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะได้ CPU นะผมเป็น Ryzen 3 4100 นะครับบอร์ดก็เป็นตระกูล X นะครับ X370M แล้วก็ได้การ์ดจอแยกด้วยนะผมเป็นตัวรุ่นใหม่ด้วยนะ RX 6500 XT นะผมซึ่งความแรงเนี่ยมันจะพอๆกับ GTX 1650 แล้วก็ 1650 Ti นะผมมันอยู่ระหว่างกลางนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยได้ RAM 16 SSD 500 GB Power Supply 550 วัตต์ แล้วก็ได้เคสเนี่ยเป็นตัว Shield M031 ด้วยนะผมเป็นของ MSI นะครับหน้าตาเคสของเขาก็ประมาณนี้เลยนะแล้วก็ดูของแถมของเขาคือเยอะแยะมากมาย มีเสื้อ hoodie มาให้ด้วย ในราคาค่าตัวแค่แบบหมื่นต้นๆนี่คือได้การ์ดจอแยกรุ่นใหม่แล้วนะถัดมานะผมมาดูตัวที่ 3 นะครับ ซึ่งลำดับที่ 3 เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 4 สเปคด้วยกันนะผมตัวแรกเนี่ยเป็นของร้าน Advice นะผมในเซ็ต AMD A094 ใช้ CPU เนี่ยเป็น Ryzen 5 5600 นะครับ การ์ดจอเป็น RTX 3050 เป็นของยี่ห้อ ASUS ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเคสของเขาเนี่ยก็เป็น ASUS TUF เช่นเดียวกัน หน้าตาก็เห็นจากในรูปได้เลยนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือได้ power supply เนี่ย 650 วัตต์ด้วยนะครับ เผื่อใครที่แบบเอาไปอัปเกรดเผื่ออนาคตนะ แรมก็ 16 กิกนะครับแล้วก็อีกเซตหนึ่งเนี่ยจะเป็นของร้าน Advice เช่นเดียวกันนะผมแต่จะเป็นของ Intel นะครับผมตัวเซต i132 นะจะต่างกันเฉพาะ CPU RAM แล้วก็ตัวเมนบอร์ดนะครับผมโดยตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Core i3 72 นะครับรหัส 12100 นะเมนบอร์ดก็เป็น H2610M นะครับแล้วก็ RAM เนี่ยจะเป็นตัว Corsair นะครับผม 16 กิกนะราคาก็คือเท่ากับตัวแรกเลยนะครับก็คือ 20,900 บาทนะตัวต่อมานะครับผมเป็นของร้าน JIB นะครับผมตัวนี้เป็นรหัส J0372 นะครับ CPU เนี่ยเป็น Intel Core i3 72 นะ 12100F นะครับการ์ดจอก็เป็น RTX 3050 เช่นเดียวกันนะครับผมบอร์ดนี่ก็เป็น H260M RAM ก็ให้มา 16 กิกนะครับผมเป็นของ Corsair 8x2 นะ Hard Disk 500 กิก Power Supply 550 วัตต์ 80 plus นะผมตัวนี้เป็นของ Antec นะแล้วก็เคสก็เป็น Antec เช่นเดียวกันนะตัว NX 201 RGB นะครับผมในราคาค่าตัวอยู่ที่ 20,900 บาท แล้วก็สุดท้ายนะผมตัวที่ 4 นะเป็นของร้าน IT City นะครับตัว Comset 236 นะครับผมตัวนี้ CPU จะอัปเกรดขึ้นมานะเป็นตัว Core i5 12400F นะครับผมแล้วก็การ์ดจอเนี่ยอาจจะเป็นรุ่นเก่านิดนึงนะผมเป็นตัว RTX 2060 ขนาด6 กิกนะครับ SSD นะผมก็เป็นของ WD Black นะครับ500 กิก RAM นะผมก็เป็นแบบ 16 กิกนะผมเป็นแบบ 8 กิก 2 แถวของ Kingston นะครับเมนบอร์ดก็เป็นตัว ASRock H610M Power Supply 550 วัตต์ของ Antec แล้วก็เคสนี่ก็เป็นตัว Antec เช่นเดียวกันนะจะเป็นตัวรหัส NX 292นะครับสังเกตว่าตัวนี้เนี่ยจะมีพัดลมด้านหน้า 3 ตัวเลยนะผมเป็นแบบ RGB ด้วยนะครับในราคาค่าตัวที่เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะอยู่ที่ 21,990 บาทนะครับของแถมก็ตามด้านล่างเลยนะมีตัว Steam Wallet ให้ด้วยนะครับผมอ่ะทีนี้มาดูเซตที่ 4 กันบ้างในช่วงราคา 25,000 บวกลบนิดๆนะครับผมตัวแรกเป็นของร้าน Advice นะครับผมตัวนี้เป็นตัวเซต A098 นะ CPU เนี่ยเป็น Ryzen 5 5600 นะครับการ์ดจอนี่ก็ได้มาเป็น RTX 3060 แล้วนะผมบอกเลยว่าโอ้โหช่วงนี้ใครจะซื้อคอมประกอบเนี่ยคุ้มมากๆนะผมปกติแล้วถ้าย้อนไปเมื่อต้นปีเนี่ยถ้าจะได้ 3060 นี่ก็คือต้องแบบเกือบเกือบ 40,000 นะครับผมตอนนี้คือ 20,000 กลางๆก็ได้แล้วนะ แล้วก็แรมของตัวรุ่นนี้เนี่ยก็ให้มาเป็นแบบ 16 กิก 1 แถวนะผมเป็นของ Corsair เมนบอร์ดก็เป็นตัว B550M นะครับ SSD ขนาด 512 กิก Power Supply เป็นของ Antec นะครับผมขนาด 650 วัตต์นะครับผมส่วนเคสเนี่ยเป็นของ Zalman นะครับผมเป็นตัว RGB ด้วยนะครับสังเกตได้ว่าด้านหน้าเนี่ยก็มีพัดลมมาให้ถึง 3 ตัวนั่นเองนะเป็นไฟ RGB ในราคาค่าตัวเพียง 26,900 บาทเท่านั้น ถัดมาผมเป็นเซตที่ 4 ตัวที่ 2 นะผมเป็นของร้าน JIB นะครับรหัส J0373 นะ CPU เนี่ยเป็นของ Intel นะผม i5 72 รุ่นยอดฮิตเลยนะ 12400F การ์ดจอนี่ก็เป็น RTX 3060 นะครับผมอันนี้เป็นของ ASUS ด้วยนะครับแล้วก็เมนบอร์ดก็ ASUS เช่นเดียวกันนะเป็นตัว H610M นะครับ RAM เนี่ยก็เป็นของ Corsair 8 GB 2 แถวนะครับแล้วก็ SSD เนี่ยขนาด 500 GB Power Supply เป็นของ Silverstone ขนาด 600 วัตต์ 80 พัทไว้ แล้วก็เคสเนี่ยเป็นของ Montech S2 นะผมพัดลม RGB ตัวใหญ่ 2 ตัวด้านหน้านะ ในราคาค่าตัวอยู่ที่ 27,900 บาทนะครับก็คือแพงกว่าตัวแรกมา 1,000 บาทนั่นเอง แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะผมคอมเซ็ตที่ 4 ตัวที่ 3 นะครับเป็นของร้าน IT City ตัวรหัสคอมเซ็ต245 นะ CPU เนี่ยจะเหมือนของร้าน JAB เลยนะครับ เป็นตัว i5 12400F การ์ดจอนี่ก็เป็นตัว RTX 3060 อันนี้เป็นของ Inno 3D SSD นะครับผมขนาด 500 กิกเป็นของ WD Black นะครับผม SN770 เป็นแบบ PCIe 4.0 ด้วย RAM ก็ให้มา 8 กิกคูณ 2 เป็น 16 กิกนะครับ เมนบอร์ดก็เป็น H610M Power Supply เนี่ยให้มาขนาดใหญ่เลย 700 วัตต์นะครับผม 80 พัทไว้ด้วยเป็นของ Zalman นะครับ แล้วก็เคสเนี่ยเป็นของ Darkfish นะครับ DK 351 สีขาวสวยงามเลยนะ ในราคาค่าตัวเท่ากับร้าน JAB ตะกี้นะครับอยู่ที่ 27,900 บาท ใครที่ชอบแบบเคสสีขาวเนี่ยก็มาดูของร้าน IT City ได้ ต่อมานะผมเป็นเซตที่
Okay.
5 นะผมก็คือในช่วงงบประมาณ 30,000 นิดๆ ไม่เกิน 35,000นะครับ ตัวนี้มีร้านเดียวเลยนะครับ เป็นของร้าน Banana IT นะผมเป็นเซต Intel เซต4นะ CPU เนี่ยก็ยังเป็นตัวเหมือนเดิมนะครับผมตัวยอดนิยม i5 12400F นะครับ แล้วก็การ์ดจอของเขาเนี่ยเป็น RTX 3070 แล้วนะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มอ่ะเซตนี้ 30,000 ต้นๆ ได้ 3070 นะเมนบอร์ดก็เป็นตัว B660M นะครับ แรมก็เป็นตัวของ Corsair นะผมขนาด 16 กิกนะเป็นแบบ 8 กิก 2 แถว SSD ก็เป็น Samsung 980 ด้วยนะครับ ตัวแรงเลยนะขนาด 500 กิกเช่นเดียวกันนะครับผม Power Supply เนี่ยก็เป็นตัว Thermaltake นะผมขนาด 750 วัตต์นะผมก็คือเผื่ออัปเกรดอนาคตได้ด้วยนะแล้วก็เคสเนี่ยเป็นของ Montech นะผม X3 นะครับก็คือจะมีพัดลม RGB 3 ตัวอยู่ด้านหน้าตัวเครื่องนะสังเกตดูจากรูปได้นะผมเคสเนี่ยถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะของแถมอันนี้เนี่ยเขามีตัวเก้าอี้ได้ด้วยนะผมเป็นตัวเก้าอี้สนามนะนี่บอลอยากได้ส่วนตัวนะครับผมในราคาค่าตัวเซตนี้เนี่ยแค่ 33,900 บาทเท่านั้นนะครับผมก็คือในบรรดาเซตที่ไอ้บอลแนะนำมาทั้งหมดเนี่ยไอ้บอลมองว่าเซตอันนี้แหละน่าจะคุ้มที่สุดแล้ว แล้วก็สุดท้ายนะครับผมเซตที่ 6 นะครับก็คือในช่วงราคา 35,000 ขึ้นไปไม่เกิน 40,000 บาทนะครับอันนี้จะมี 2 เซตด้วยกันนะก็คือเซตแรกเนี่ยเป็นของร้าน IT City นะครับเป็นตัวคอมเซ็ต256 นะครับ CPU ก็ยังคงเป็นตัวเดิมนะครับผม i5 12400F แต่การ์ดจอเนี่ยเขาอัปเกรดขึ้นมาเป็นตัว RTX 3070 Ti นะครับผม SSD ก็เป็นของ WD Black นะครับตัว Gen 4 500 กิกนะแล้วก็ RAM ก็มาเป็นแบบ 16 กิกนะครับเป็นแบบ 8 กิก 2 แถวนะเมนบอร์ดก็เป็นตัว ASUS Prime นะครับผม B660 Power Supply เป็นของ Gigabyte นะครับ 750 วัตต์ 80 Plus Gold ด้วยนะแล้วก็เคสเนี่ยก็เป็นของ Thermaltake เช่นเดียวกันนะมีพัดลม 3 ตัวเป็นรุ่น V250 TG นะก็คือหน้าตาเคสก็ดูจากในรูปได้เลยนะผมสวยงามใช้ได้ในราคาค่าตัวแค่ 37,990 บาท แล้วก็อันสุดท้ายนะผมเป็นของร้าน JIB นะรหัส J0378 นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือได้ CPU แรงเลยนะ เป็นตัว Core i7 นะครับ 12700F การ์ดจอเนี่ยอาจจะไม่ได้แรงเท่าตัวก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นตัว RTX 3070 นะครับผมส่วน RAM เนี่ยพิเศษเลยนะผมให้มาถึง 32 กิกนะผมเป็นแบบ 16 กิก 2 แถวนะ เมนบอร์ดก็เป็นของ ASRock นะครับ B660M SSD เนี่ยก็เป็นของ Samsung นะครับผม 980 ขนาด 500 กิก Power Supply 750 วัตต์ 80 พัทบอลนะครับผมแล้วก็เคสเนี่ยเป็นของ Phanteks นะครับผม P360A นะตัวนี้จะมีตัวพัดลม RGB มาให้ 2 ตัวด้านหน้านะครับผมราคาค่าตัวนี้อยู่ที่ 39,900 บาทนะครับผมโดยตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับพวกสายทำงานกราฟิกตัดต่อนะครับผมก็คือเน้น CPU กับ RAM เยอะๆนั่นเอง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคอมประกอบในช่วงงบราคาประมาณ 10,000 ถึง 40,000 บาทนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการจัดสเปคเลือกซื้อต่อไปนะครับผมซึ่งในคลิปนี้เองเนี่ยไอ้บอลต้องบอกว่าไอ้บอลไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับก็คือไปเลือกโปรจากในงานคอมมาเนี่ยมาดูแล้วก็มาคัดเลือกว่าตัวไหนคุ้มไม่คุ้มอะไรยังไงนะส่วนคนที่สนใจนะผมที่จะไปซื้อในงานคอมมาก็ต้องรีบกันหน่อยนะผมเพราะงานเนี่ยมีแค่ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับผมที่ไบเทคบางนานะขึ้น BTS ลงสถานีบางนานะผมสามารถเดินต่อถึงได้เลย หรือว่าจะขับรถไปก็ได้นะผมที่จอดรถก็สะดวกสบายนั่นเองนะแล้วก็แนะนำว่าให้ไปวันสุดท้ายนะผมมีลดแลกแจกแถมเยอะแน่นอน แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะผมมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เองเราก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ channel คอมคาบด้วยนะครับ